สวัสดีค่ะพี่ขวัญเคซี่ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft ไม่ดีใช่ไหมคะเย้แล้ววันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับพี่พี uke-uke ค่ะ
ปัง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  make some noise
โยโยโย โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาเปิด Lucky Block นะคะหนีตายจาก Obsidian ค่ะซึ่ง Obsidian นะคะจะเพิ่มขึ้นทุก 15 วินาทีค่ะทุกคนเราจะมีการแข่งขันนะคะทั้งหมด 2 รอบค่ะรอบแรกนะคะก็คือแข่งนับแร่ต่างๆค่ะก็จะมีเพชร iron ทอง emerald นะคะซึ่งเราจะนับเป็นจำนวนนะคะถ้าเกิดใครมีจำนวนเยอะกว่านะคะก็จะเป็นผู้ชนะนั่นเองค่ะรอบที่2นะคะก็คือหนีตายจากบล็อก obsidian ค่ะทุกคนใครที่รอดเป็นคนสุดท้ายนะคะก็จะเป็นผู้ชนะจ้า โอเค
เออ
รู้เรื่องไหมจ๊ะ
รู้เรื่อง
<laughs> ทำไมทำกับฉันแบบนี้อ้ายอ้า
<laughs> ลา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 อ่ะ
ย โอเคแกล้งเขาอ่ะ
<laughs> เอาเรามาเล่นอะไรแบบนี้ก็ต้องโดนแกล้งแหละ
แย่มากเลย เฮ้ยชอบแกล้งเขาตลอดอ่ะพร้อมหรือยังเดี๋ยวเราจะใช้คำสั่งให้บล็อกมันเพิ่มขึ้นมาแล้วพร้อมยังจ๊ะ
เออ ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ <laughs>
เพราะว่าเธอพร้อมแหละโอเคนะเขาสตาร์ทเลยนะนี่แน่สตาร์ทแล้วทุกคนเปิด
โอ้โหอย่างสูง
lucky block เลยจ้า อุ๊ย
โอ้โห
เราจะต้องหาบล็อกให้ได้เยอะที่สุดนะทุกคนโอ้โห
เฮ้ยนับแร่ด้วยนี่นะใช่ไหม
ใช่นับแร่จ้าโหมาถึงกล่องแรกโอเคก็ได้แร่ว้าย
แต่มันร่วงลงไปเยอะมากเลยอะ
<laughs> ทำไมหนูได้ monster นั่นแหละก็คือความซวยของเธอเฮ้ยไหนนั่นทุกคน
โอ้ย
obsidian มันขึ้นมาแล้วเอ้าแล้วไอ้ monster นี่มันอยู่ตรงนี้ขอปิดไปละกันนะเปิด lucky block ไม่ได้เลยเฮ้ยทุกคนแล้วพี่แบบยังไม่มีบล็อกเลย
โอ้ยแล้วอย่างมืดอ่ะจะปิด monster ไปเลยเถอะ
มืดมืดเดี๋ยวเขาไม่เขาปิด monster ไปแล้วโอเคแต่ว่าเขาอะติดสถานะตาบอดไว้เถอะเขาต้องตายนี่หว่าเอ้ยโอเคได้แร่อุ้ย แต่ว่าแร่เราได้น้อยโอ้แล้วเราไม่มีบล็อกเลยอะทุกคนเรายังไม่มีบล็อกเลยอะ
โอ้ย ตกใจ
พี่ว่าพี่ต้องไปตายแล้วพี่ต้องไปตายแล้วโอเคพี่ตายก่อนแล้วพี่ไปเปิดใหม่ดีกว่า
auto jump on อุ้ยตัวนี้ขุดไม่ได้แน่เลยอ่ะ
ปง
นั่นไงว่าตัวนี้ขุดไม่ได้
ว้าย น้องม้าสวัสดีจ้า
<laughs> ขุด iron ไม่ได้
อะไรคุยไม่ได้เหรอ
ขุด iron ไม่ได้
อ๋อ <laughs> น่าสงสารเฮ้ยมีกล่องอีกแล้วอ้าว ทุกคนนี่คือบล็อกที่เราจะใช้ในการหนี obsidian เก็บก่อนเลยละกันเก็บก่อนเลยละกันนี่บล็อก slime เนี่ยเต็มไปหมดเลย
บอกเกลลี่อะนะ วัสลามอะนะ
บล็อก slime เต็มไปหมดเลยจ้าจังหวะนี
โอ้ยยิ่งขุดยิ่งได้ของเก้ลือ
จังหวะนี้
อ้า
จังหวะนี้ขุดรัวๆ
น่าทัน
<laughs> เน้นเก็บบล็อกไม่เน้นเก็บแร่ปะเนี่ยยังไม่ได้แร่เลยเนี่ย โอเคทุกคนได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ๊ยมันเดินแล้วหนืดมากเลยอะอุ้ยเขาเพิ่งเห็นว่ามันทับ lucky block เขาไปนี่หว่า
เฮ้ยเธอมาขึ้นโคตรเร็ว
โอ้โหซวยเลยทุกคน ก็15วิอะก็เร็วสิ <laughs>
มันถึงตูดแล้วเนี่ย
เออยังไม่ถึงเลยมั่วอีกแล้วเราอะเขายังไม่ได้เพชรเลยเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย
ลองไม่ถึงตูดเธอเราบอดีๆ
ยังได้อยู่ยังเปิดได้อยู่ยังเปิดได้อยู่ โอ้ยทุกคนได้ไม้ได้ไม้ถือว่าดีค่ะได้ไม้ในการ สร้างบล็อกต่อไปโอเคเรียบร้อยไปต่อว้าย TNT อ้าย <laughs>
<laughs> อะไรเหรอ
ไปโดนม้าไปกระโดดโดนม้าไว้แล้วม้าก็แบบเตะเขาตกลงข้างล่างเลยอะ
เธอเราสามารถแบบเอาธนูยิงเธอตกลงมาตายได้ปะ
ไม่ได้เราแกล้งกันไม่ได้เราห้ามแกล้งกัน
หรองั้นก็แบบของไร้ค่าสินะ
ใช่ เราไม่ได้แกล้งกันนะหุยหุยหุยแร่โอเคทุกคนเราต้องเก็บแร่ก่อน
อะไรคือน้องทอง
เยี่ยมก็ทองไงล่ะเขาเปิดได้ทอง
ว้า
โอ้ยเขาทิ้งผิดเราไปทิ้งบล็อกทำไมเนี่ยโอเคเราต้องเก็บบล็อกทุกคนเราต้องเก็บบล็อกเฮ้ย obsidian มันขึ้นมาแล้วทุกคนมันใกล้มาถึงเราแล้วมันกำลังจ่อตูดเราแล้ว
ใช่ไง ก็ใช่ไงเพิ่งรู้เหรอโอ้ยทิ้งผิด
มันกำลังจ่อตูดเราแล้วใช่สิเพิ่งรู้
โอ้
เราจะต้องเก็บบล็อกให้ได้เยอะที่สุดอู้อู้อู้อุ้ยวันนี้เราได้บล็อกเยอะอ่ะทุกคน
จริง
เราได้บล็อกเยอะมากเลยวันเนี้ย จริงว่ะจริงด้วยว่ะทำไมจริงอ่ะ
จริง
ทำไมจริงทำไมถึงจริงเฮ้ยเฮ้ยมีบันไดอีกโอเคเก็บหมดแล้ว
เฮ้ยผมไม่ได้ทิ้งยาเลยอะ
แต่ผมไม่ได้เพชรเลยอ่ะ
นับพิษอย่างเดียวเหรอ
ไม่เพชรทอง emerald นั่นแหละแต่ผมไม่ได้เลยไงล่ะว้ายน้องแก่อย่าดันดิออกไปดิออกไปดิออกไปดิ โอ้ ไม่นะทุกคนไม่นะทุกคน
อุ้ย
เราต้องการบล็อกเราต้องการบล็อกนี่เป็นบล็อกได้ใช้ได้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้อยากได้ TNT
โอ้ยอย่าดันอย่าดันลงไป
อยากได้ TNT <laughs>
น้องขึ้นแล้ววะ
เอออู้ได้แล้วได้แล้วโอ้โหไม่รู้จะทิ้งอะไรเลยนะครับจังหวะนี้
เราลงไปเก็บได้ใช่ไหม
บล็อกก็สำคัญ เฮ้ยลงไม่ได้ดิ โกงเกินลงไปเก็บข้างล่างอ่ะ เออทุกคนเฮ้ยเฮ้ย emerald โอเค ไปจ้ะเฮ้ยอะไรอ่ะบล็อกโอ้ยข้างบนมีเพชรเฮ้ยมันจะถึงเราแล้วนี่หว่าเพิ่งเห็น
ก็ใช่ไงโอ้ยเดี๋ยวปิด monster ปิด monster
ปิด monster แล้วผมโดนเอ็นวิวทับตายผมปิดแล้วผมปิดแล้วไม่ได้ดิ
ปิดไปเลยไม่ต้องเปิดแล้ว monster ปิดมันไปเลย
เฮ้ย ทุกคนเหมือนว่าเราจะต้องขึ้นแล้วแหละ อุ้ยทุกคนเสียดายมากเลยของข้างล่างเพียบเลย
เออ
<laughs> โดนระเบิดเหรอ โอ๊ย ระเบิดกัน โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอเคเราต้องขึ้นแล้วโอเคไม่งั้นเราจะไม่รอด เขาขึ้นแล้วเขาขึ้นแล้วเฮ้ยเพชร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 ของเขาเพชรของเขาเพชรของเขา
เพช รของเขาเหมือนกัน
เพชรของเขาเขาต้องเอาเพชรก่อน โอเคขอบคุณนะเปิดได้อีกนิดนึงทุกคน เปิดได้แต่ว่าเก็บไม่ได้แล้วเนี่ยตอนเนี้ยโอ้ my god โอเคไปเหมือนว่าเราจะต้องหนีแล้ว <chuckles> มันจ่อตูดเรามาแล้ว เราอยู่ไม่ได้แล้ว
<laughs> นับแร่ทุกอย่างใช่ไหม
สบายสบายใช่นับแร่ทุกอย่างเพชรทอง iron emerald อะไรนะ
แล้วจะรู้ได้ไงว่าใครมีเท่าไหร่ แล้วจะรู้ได้ไงว่าใครมีเท่าไหร่ด้วยความสัตย์จริงเหรอ
ก็ด้วยความสัตย์จริงสิเราก็ต้องนับด้วยความสัตย์จริง
<laughs> เฮ้ยทำไมเธอเปิดหมดอ่ะเราเปิดพวกนี้ไม่หมดอ่ะ
<laughs> เราเปิดแบบยับยับเลยอะมาไหนดูซิโอเคมีแร่เท่าไหร่จ๊ะเดี๋ยวเขาบวกก่อน
เพชร 31ก็เป็นคูณ2ไหมต้องคูณ2ไหม
ไม่ค่ะนับจำนวนค่ะจำนวน
อ๋อถ้านับจำนวนก็40 40บวกเท่าไหร่เนี่ย
24บวก46บวก18บวก
70
14เขามี102คะแนน
อุ้ยเพะเขามี80กว่า
<laughs> เย้เราชนะโอเคว่ะทุกคน
<laughs> เย่อะ
เย้เย้เย้เราชนะโอเคอู้เฮ้ยโอเคมีบล็อกเยอะเปล่าแล้วอะ
ไม่เยอะอะ
บล็อกมีเยอะเปล่า
มันเราสามารถวางบล็อกบน beacon ได้ปะ
เราสามารถวางบล็อกบน beacon ได้ไหมน่าจะได้นะกด shift แล้ววางน่าจะได้อยู่
ถ้าไม่ได้นะ
<laughs> ได้เห็นไหมเออเขาเคยแกล้งเธอที่ไหนเขาไม่เคยแกล้งเธอ
เทน <laughs> เทน
ขำอะไรเฮ้ยเขาก็มีเธอคิดว่าเขาไม่มีแล้วไงยะอย่าแกล้งเขา ได้เดี๋ยวเขา
แค่นี้พอไปแกล้งละ
สุ่มยาโชคร้ายใส่เธอนะนี่ว้าย ว้ายอะไรมันยิงเขา
ปิดดีมอเตอร์เธอปิดได้อ่ะ
เธอ เอาเขาไม่รู้เขาไม่รู้ว่าตัวอะไรมันยิงเขาอ่ะ
เออมันก็ต้องรู้ดิว่ามันมีมอเตอร์มันอยู่ๆมันจะมีอะไรมายิงฉันได้ถ้ามันไม่ใช่มอเตอร์
เธอแกล้งเขาดีกว่า เขากำลังมองอยู่มันอยู่ตรงไหนเว้ยเขาไม่โอ้โหโอเค กายกรรมเหรอโอ้โหเขาเอาทุกเม็ดจริงๆว่ะเขาขุดมาโอ้โหไม่เสียวเหรอ
เนี่ย หายแล้ว <laughs> หายเสียวแล้ว
<chuckles> ไม่เสียวเหรอเขายังอยู่ได้เฉย
อุ้ยอยากมีโต๊ะคราฟอ่ะ
ไปทุกคนต่อขึ้นไปทำไมหรอห้ามคราฟเพชรนะไม่ให้คราฟ
เออ ก็อยากมีโต๊ะคราฟอ่ะ
<chuckles> ก็ห้ามคราฟนะไม่ให้คราฟ <chuckles> อึ๊บอึ๊บอึ๊บต่อขึ้นไปก่อนละกันพอดีว่าบล็อกมันเยอะเกินอ่ะ
เราห้ามไปอยู่สูงสุดใช่ไหมเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ใช่เหมือนเดิมครับ
เฮ้ยอีกไกลนอนหลับแป๊บนึงนะเดี๋ยวตื่นมา
ไม่ไกลเดี๋ยวเขาจะปรับให้มันเพิ่มเร็วขึ้นแล้วกัน
เย่มาก
เราจะได้แบบมีความแซ่บๆนิดนึงเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเวลานะคะทุกคนจาก15วินะคะให้กลายเป็น5วินะคะทุกคนไป
เย่มาก
โอเคสุ่มได้อะไรว้าย ว้ายระเบิด ไม่กลัวหรอกครับมาดิ อุ้ย แต่ตอนนี้ชั้นหนังสือเธอกำลังไหม้แล้วนะเธอรู้เปล่า <laughs>
เออมาเหอะมาเหอะ
ชั้นหนังสือเธอกำลังไหม้เลยนะโอ้ระเบิดบล็อกหายด้วย
นี่เด้
เฮ้ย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 มันใช้ความสูงโยนมาเหรอแย่มากเลยไปแล้วไปแล้วเราจะต้องสูงกว่า
<laughs>
เฮ้ยหมดแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ยหมดแล้วว่ะ บล็อกหมดแล้วว่ะ เฮ้ยถ้าเกิดเราปาปุ๊บแล้วได้สมมุติว่าได้ระเบิดใช่ไหมทุกคน TNT มันก็จะระเบิดไว้ทุกคน <laughs>
อะไร
โอ้ยไม่ได้
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยทำไมเขามีบล็อกเยอะจังอ่ะเฮ้ย
อย่าระเบิดเลยเดี๋ยวผมตก
เฮ้ยเขาอย่างโกงอ่ะบล็อกเขาอย่างเยอะอะทุกคน
เรารู้เรื่องมีอีกเธออย่ามาเนียนน่ะอันนั้นน่ะโคตรเยอะอ่ะ
<laughs> 61บล็อกอะ
เธอมีแค่นั้นเหรอ มีแค่อันนี้คืออันสุดท้ายแล้วเหรอ
มี slime block 61บล็อกแล้วก็มี Nether quartz อีก29บล็อกแล้วก็มี quartz block อีก19บล็อกแล้วก็มีไม้อีก7
ไปเอามาจากไหนวะ
บล็อก <laughs> ก็บอกว่าเปิดได้แต่บล็อกยังไงล่ะ
ตอนแรกเธอบอกว่าเธอไม่ได้บล็อกเลยอ่ะ
<laughs> ก็ตอนแรกมันไม่ได้เว้ยแต่พอเขาได้ไอปราสาทslime block เนี้ยมันก็ช่วยเขาได้เยอะเลยอะ แล้วเขาก็ได้บล็อกจากอย่างอื่นอีกอะเฮ้ย
เฮ้ยดูงี้นะปลาเคนดีๆดีกว่าต่อแล้วโยนใส่หัวโยนใส่หัวให้มันตายไปเลย
เฮ้ย เอ้ย เฮ้ยโยนใส่หัวโยนใส่หัวอย่าแกล้งกันดิครับไม่แกล้งกันดิครับ
แหมใครโยนก่อนฮะใครโยนก่อน
<laughs> โยนเล่นเฉยๆบล็อกเยอะเหมือนกันนะดิ
มีแค่นี้เลย
<laughs> มีแค่นี้เหรอ อุ๊ยวันนี้เราชิวๆอีกแล้วเหรอทุกคนวันนี้เราชนะอีกแล้วเหรอแอปเปิลทองแอปเปิลทองมีไหมยื้อเวลามีไหม
ไม่มี
<laughs> ไม่มีเหรอ
มีแต่แหล่
เขามีแอปเปิล เขามีแอปเปิลหุ้ยมันขึ้นมาอย่างเร็วอะ
อะไรกันครับเนี่ยแพ้อีกแล้วอ่ะ
เขามีแอปเปิล เขามีแอปเปิลหุ้ยมันมาเร็วมากทุกคนมันจะถึงโอเคแล้ว
โอ้คราวนี้อุตส่าห์คิดว่าได้เยอะแล้วนะ
มันจะถึงโอเคเออใช่ถือว่าได้เยอะอยู่นะ มันจะถึงโอเคแล้วทุกคนโอเคจะตายภายใน3 2 1เอออย่ากด spacebar ดิอย่ากด spacebar ดิโกงดิห้ามกด spacebar เธอห้ามกด spacebar อยู่นิ่งๆไปเลย
เอ้ยเอ้ยด้วยเอ้ย
ห้ามกด spacebar ห้ามกด spacebar โกงเขาเหรอเขากินแอปเปิลทองก่อนเลยจังหวะเนี้ย
เอ้ย ออกมาได้แล้วเออ
ใช่ <laughs> เย้โอเคตายทุกคนเนี่ยถึงพี่จะอยู่แบบเนี้ยพี่ก็ไม่ตายว่ะทุกคนพอดีพี่มีแอปเปิลทองว่ะ มันทำอะไรพี่ไม่ได้จริงๆเหรอ ชิวๆเกินนะพีพีค่ะโอเค
ผมชิวกว่า ผมชิวกว่า
อะไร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 คุณตายไปแล้วคุณไม่ต้องพูดคุณไม่ต้องมาพูด
ผมชิวกว่าได้ไงผมไม่เป็นไรเลยผมไม่เจ็บ
เอาก็มันไม่ไหลแล้วว่ะคุณไม่ต้องมาพูดเลย
<laughs>
<laughs> นี่เด้ เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยน้ำยาโชคดีนี่หว่า
เอ๊ะหมันไส้
อะไรคุณจะมาไฟผมเหรอคุณคิดว่าผมจะคุณคิดว่าคุณจะทำผมได้เหรอ
หมันไส้วะหมันไส้
<laughs>
หมันไส
เฮ้ยทุก้คน วันนี้พี่ชนะแบบขาดลอยเลย
เออขาดลอยนี่ไงขาดลอยขาดลอย
ชนะทั้งแบบว่านับแร่นะคะทุกคนแล้วก็ชนะหนีแบบ Obsidian ได้นะคะทุกคน เย้
เฮ้ย
ยูฮู
เซ็งว่ะ
โอเคค่ะทุกคนถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพี่ขวัญและก็พี่พีด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย